เดชวิสัยครับ ก็มีเรื่องตลก ตลกจริงๆครับไม่รู้ว่ามันจะตลกไปถึงไหนอ่ะ คือการเมืองจริงๆมันเป็นเรื่องจริงจังมันเป็นเรื่องซีเรียสนะ มันเป็นเรื่องต้องเอาเป็นเอาตายเพราะมันเกี่ยวกับชาติบ้านเมือง เกี่ยวกับนักการเมืองอ่ะ แต่ปรากฏว่าคนคนนี้ทำให้การเมืองเป็นเรื่องตลกขบขัน เขาผู้นั้นคือเรืองไกรครับ เรืองไกรจากนักการเมือง ก็ผันตัวมาเป็นนักร้องเรียน มาอยู่ในระดับเดียวระนาบเดียวกับคุณศรีสุวรรณจันยา กับคุณสนธิยานสวัสดี กับ คุณอัจฉริยะ กับคุณ หลายต่อหลายคนนะครับที่หันมาเป็นนักร้องเรียน นักการเมืองไม่เป็นละ คือจริงๆแล้วพวกนักร้องเรียนเนี่ยต้องการอัพตัวเองขึ้นไปเป็นนักการเมือง ขึ้นไปเป็นสส ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรี แต่คุณเรืองไกรอัพเขาเรียกว่าอัพเปล่าวะโหลดตัวเอง ลงมาเป็นนักร้องเรียนครับ ก็ร้องเรียนไปทั่ว พรรคไหนที่มีปัญหาคนคนไหนที่มีปัญหา กับลุงป้อมกับพรรคพลังประชารัฐ คุณเรืองไกรนี่จะออกอาวุธ จะร้องเรียน แต่ผมก็พอรับได้นะครับเพราะว่า ก็มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนคนนู้นคนนี้คนนั้น ก็มีสิทธิ์แหละครับ ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าเราในฐานะประชาชนคนธรรมดา ก็สามารถร้องเรียนได้ผมยังเคยร้องเรียน หมอปลาเลย สมัยนั้นผมก็ร้องเรียนไปที่รัฐมนตรี ประจำสำนักนายก คุณ อนุชานาคาสาย และผมก็ร้องเรียนไปที่ กรรมาธิการ ศาสนาศิลปะศาสนาวัฒนธรรมอะไรทำนองเนี่ย ก็ร้องได้ครับร้องเพื่อให้ตรวจสอบให้ ดู เรื่องราวกิจกรรมของหมอปลาอะไรทำนองนี้ ได้ไม่ได้มีปัญหา แต่ครั้งนี้มันมันทำให้ ขบวนการร้องเรียนมันเกิดความตลกขบขันครับ คือว่าถ้าเกิดว่า เกรงใจ เกรงใจพี่หม่ำเกรงใจพี่โหน่ง เกรงใจพี่แท่ง เพราะว่าคุณเรืองไกรนั้นจะไปแย่งอาชีพ ตลกหรือเปล่าครับ กรณีที่ ไปร้องเรียนที่ปปช เรื่องที่นายกอิง ทำมือมินิฮาร์ท โทษฐานความผิดจริยธรรม ต้องลากคอออกไปจากนายก เป็นไปไม่ได้ มาทำอะไรวะมินิฮาร์ท นี่นะครับผมเกรงว่าถ้าเกิดคุณปัญญานิรันดร์กุลมาเจอ ได้มาดู สิ่งที่คุณเรืองไกรร้องเรียนเนี่ย พี่หม่ำพี่แท่งพี่โหน่งของผมจะตกงานหรือเปล่าวะ คุณปัญญาจะเชิญไปทำรายการหรือเปล่าวะ ไปทำรายการตลกไงรายการเกมโชว์หรือเปล่าวะ คือมันเป็นการร้องเรียนผมไม่รู้ว่าเอาความคิดตรงไหนไปวะร้องเรียนเรื่องนี้ แล้วคนอย่างคุณเรืองไกรนะ เห็นจริงจังแบบต่อปากต่อคำโต้เถียงเวลามีปัญหากับใครแต่คุณเรืองไกรไม่กล้ากับคุณอะไรวะ ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ ไอ้ที่ เดินล้ำไปที่ ที่เขมรน่ะแล้วก็โดนจับอ่ะชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ที่เขาร้องเรียนเรื่องรถหรูเรื่องอะไรนะโอเคช่างมันจำไม่ได้ก็จำไม่ได้ นะ แล้วก็เห็นจริงจังกับทุกเรื่องจริงจังกับทุกคนออกมาต่อปากต่อคำแต่ครั้งนี้ มันทำให้ อ๋อผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะมันทำให้การร้องเรียนเป็นเรื่องสนุกขบขันไง คือทั้งที่แล้วแล้วมาก็เป็นเรื่องตลกขบขันทั้งนั้นเนี่ย ร้องเรียนไปอย่างนั้นแหละ ร้องเรียนไปเพื่อเอามันเอาสนุกอะไรอย่างนี้เหรอวะ ดูซิว่าถ้านายกเองแม่งทำมินิฮาร์ทแล้วโดนไล่ออกโดนปลดออกจากนายกรัฐมนตรี มันก็คงจะสนุกแน่ประเทศไทยคงจะมีชื่อเสียงกระฉ่อนโลก คนทั้งโลกแม่งต้องจับตาดูประเทศไทย เพราะว่าคุณเรืองไกรเคยทำสำเร็จแล้วร้องเรียนคุณสมัครสุนทรเวชที่ทำกับข้าวอ่ะ แล้วก็โดนปลดออก จากนายกรัฐมนตรี นั่นแหละเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณเรืองไกร นอกนั้นก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นรูปเป็นร่างคือร้องก็ร้องได้แต่ปรากฏว่ามันสิ้นสุดคนตรงไหนวะ มันโดนยังไงวะมันเป็นยังไงวะ เออก็ไม่เข้าใจ คุณเรืองไกรนี่เป็นคนรวยนะเป็นเศรษฐีนะมีเงินหลายร้อยล้านนะมีเบนซ์หรูคันงามบอกว่ามีคนซื้อมาให้ มีคนให้เป็นของขวัญด้วย ก็ถือว่าโอเคนะเว้ย เพราะว่าเมื่อทำ หน้าที่ตรงนี้แล้วก็ร่ำรวยใครก็อยากทำวะ แต่มันมีอยู่คนหนึ่งไม่รวยนะเว้ยคุณสนธิญาณสวัสดีเนี่ยครับผมเคยเจอ เจอที่ศาล ศาล ศาลจังหวัดสมุทรปราการ เคยเจอเว้ย ไม่รวยวะ นอกนั้นเขารวยกันหมดเลยนะ ก็สู้ต่อไปแล้วกันสนธิญาณ ก็สู้ไปเรื่อยๆก็คงจะรวยเข้ามาสักวันนึงอ่ะ ก็ทำมาไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆนะ ลองกันไปฮะ <coughs> เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มมีม็อบเริ่มมีแมปเริ่มมีม็อบม็อบม็อบอะไรเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าม็อบเหล่านี้ จะมาล้มรัฐบาล ชุดนี้ ที่เป็นรัฐบาลที่ผมคิดว่าจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มากที่สุดนะ และทุกคนเปิดเผยทุกคนประกาศชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยเขาประกาศมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพรรคพรรครวมไทยสร้างชาติ <coughs> พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา และพรรคอื่นๆที่ร่วมรัฐบาล รวมทั้ง สมาชิกวุฒิสภาด้วยชุดนี้ เขาก็ชัดเจนมากๆ แล้วม็อบ ที่อ้างตัวว่าปกป้องสถาบัน แล้วจะมาล้มรัฐบาล ที่เทิดทูนสถาบันผมว่ามันมันย้อนแย้งกันยังไงชอบกลนะครับ จริงๆต้องให้รัฐบาลชุดนี้มันทำงานไปก่อน สักหกเดือนสักปีหนึ่ง ค่อยมาและเล่นเป็นเรื่องเรื่อง นโยบาย ที่แม่งโกงชาติโกงแผ่นดิน การคอร์รัปชันของพวกรัฐมนตรี เนี่ยเล่นเป็นเรื่องเรื่อง เข้าใจป่ะ ไม่ใช่จะมาเล่นเรื่อง ปฏิรูปประเทศ มึงจะปฏิรูปประเทศอะไรวะกูก็งงๆกับมึงเนี่ยประเทศต้องปฏิรูปด้วยเหรอวะตอนนี้เขาก็กินดีอยู่ดีมีความสุข เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันมีปัญหาแต่มึงไม่ชอบคุณทักษิณชินวัตรเท่านั้นเองปัญหามันอยู่เท่านั้นเองและการไม่ชอบส่วนตัว มาทำเป็นม็อบอย่างนี้ก็ได้หรือวะ อุดมการณ์มันไปไหนวะ อุดมการณ์ต้องมีนะเว้ย ใช่ป่ะส่วนความรู้สึกส่วนตัวทัศนคติส่วนตัวความเกลียดส่วนตัว มันก็อีกเรื่องหนึ่ง บางคนผมก็เกลียดบางพรรคผมก็เกลียดแต่ทำความดีผมก็ชม บางพรรคผมรักผมชอบบางพรรค ผมชื่นชมแต่ถ้าทำความไม่ดีผมก็วิพากษ์วิจารณ์ บางทีมันก็ต้องมีเรื่องราวเหล่านี้บ้างหรือเปล่าวะ กลับมาถึงคุณเรืองไกรผมว่าครั้งนี้ เป็นการที่ ตอกย้ำ ว่าคุณเรืองไกรไร้สาระสิ่งที่ทำมาทั้งหมด ผมก็นึกว่าจริงจังไง เอาจริงเอาจังรักชาติรักแผ่นดิน รักความยุติธรรมต้องการเห็นความถูกต้องที่ร้องเรียนไปนี่ร้องเรียนเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน แต่ครั้งนี้ทำให้ผมเปลี่ยนความรู้สึกกับคุณเรืองไกร เพราะว่าไปแจ้งปปช ปปชแม่งต้องเสียเวลามารับหนังสือ และปปชแม่งต้องเสียเวลาอ่านหนังสือร้องเรียน และปปชก็ต้องเสียเวลา ขยำ ทิ้งขยะ แล้วก็นักการภารโรงก็ต้องเสียเวลา เก็บ ขยะชิ้นนี้ ไปทิ้งถังขยะกทมก็ต้องเสียเวลา มาเก็บ ขยะในถังขยะ ของปปช ไปเข้าเตาเผา ที่ร้องเรียน นายกรัฐมนตรีองค์เองผิดจริยธรรมทำมินิฮาร์ท ชิบหาย บ้านเมืองเรามาถึงจุดอย่างนี้ได้ยังไงวะ บ้านเมืองมาถึงจุดอย่างนี้ได้อย่างไรวะ เรื่องเหล่านี้มันไม่ได้เรื่องสนุกสนานนะเว้ยมันเป็นเรื่องซีเรียสนะเว้ย นายกรัฐมนตรีที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะเว้ย ต้องบริหารงานเพื่อปากเพื่อท้อง เขาต้องทำงานสิบนโยบายเร่งด่วนของเขาอ่ะ จับตาดูเขาดีกว่าไหมเรืองไกร จริงๆแล้วก็เอาให้เรื่องมันที่หนักหนาสากรรจ์ เป็นมวยก็ เน้นหมัด หมัดน็อก ไม่ใช่ยับโดนมั่งไม่โดนมั่ง เอาเน้นหมัดน็อก ตูมเดียวน็อกเลยดีกว่าไหม นั่นแหละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ มันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ด้วย ก็ดีครับเป็นการตลกขบขัน เป็นความสนุกสนาน แนวบันเทิงของแวดวงการเมืองของแวดวงคนร้องเรียนครับ ตอนนี้ผมก็สนุกกับกองทุนอิสรพลเมื่อวานมีหลวงพ่อจากจังหวัดเลยก็โทรมาคุยกันเรื่องเลี้ยงหมาไว้สิบตัว แล้วก็ไม่มีอาหารไม่พอให้มันกิน เลี้ยงไว้ในวัด แล้วก็พระบางรูปก็ไม่ชอบหมาอะไรทำนองนี้นี่ก็คือปัญหานะ ปัญหาหมานี่มันเป็นหาปัญหาใหญ่แล้วมันก็ยิงกันตายฆ่ากันตายกันมาเยอะแยะมากมายแล้วปัญหาหมาปัญหาแมวเนี่ยนะครับ ก็ต้องระวังระวังหน่อยนึงนะ ก็โทรมาคุย ก็พยายามจะช่วยนะครับผมก็พยายามระดมทุน เพื่อจะช่วย เฉพาะทำที่จังหวัดพิษณุโลกก็ก็เยอะละ ก็มี โทรมาหาบ้างขอกรงแมวบ้าง ขออาหารหมาบ้าง ขอเงินบ้างก็มีสำหรับคนนะ ก็พยายามจะช่วย ผมก็เลยทำองค์พญาครุฑนะครับเพื่อมาจำหน่ายมาบูชาให้บูชาครับ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเงินก็เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนี่แหละครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะ และหนึ่งในนั้นที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือกระถางครับ อันนี้เป็นกระถาง กระถางแคนตัสนะ กระถางซึ่ง เป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade เป็นงาน freehand นะครับผม ราคา ใบละ สองร้อยเก้าสิบบาทนะโคตรถูกเลย งานศิลปะเนี่ยอันนี้ช้อนนะช้อนกาแฟมาทำนะดูดิ ฮะ เงินอันนี้เข้าช่องกิจโพสต์ Channel นะครับเพื่อดำเนินการในช่องแล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็ให้คนทำไปใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าจะได้ใบหนึ่งนะครับช่วยซื้อกันด้วย นะครับผมติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กิจชีวิตกลับด้านเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ กินกลางกันเข้ามานะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พาคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน